สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาส่งคลิปยาวด้วย ภาพสวยๆ ภาพน่ารักภาพธรรมชาตินะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะส่งคลิปยาวด้วยอะไรก็ขอเอาธรรมชาติมาส่งแล้วกันนะคะ เห็นนะคะ เห็นนกกันไหมอยู่บนตอไม้ไผ่นะคะ นี่เลย สวยงามมากอยู่ หลังต้นโกงกางนี้จะมีนกเรียงยืนเป็นทิวๆเลยนะคะ นู่นเลย เต็มไปหมดบินไปโบกมานะคะ วันนี้ไม่มีแดดค่ะ อากาศดีบรรยากาศดีมากๆ สวยงามนะคะ ต้นโกงกางต้นนี้ก็ สวย สวยดูรากเขานะคะ ต้นน่าเล่นจริงๆเลยต้นน่าตะปีนเล่นเนาะ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย จะ2 โมงแล้ว นี่ดูนก เกาะกันเป็นทิวเลย บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อยู่หลังต้นโกงกางต้นนี้ ต้นโกงกางนี้ก็สวยใช่ย่อยดูรากนะคะ ชอบนกตรงนั้นนะคะ นั่นแหละนั่นบินกันแล้วเขามายืนเกาะอยู่ตรงตอไม้ไผ่กันคลื่นนะคะ ที่เขาทำสำหรับกันคลื่นไว้นะ นกเขาก็มายืนเกาะเสาละตัวเสาละตัวนะคะ แล้วก็เหมือนยืนอาบแดดอาบบรรยากาศเนาะ สวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆ อันนี้ก็ อยู่บนสะพานไม้ไผ่นะคะทุกคน สะพานไม้ไผ่ของเราก็ สวยค่ะ สวยมากๆนะคะ ปีนขึ้นไปก็เป็น ขึ้นไปบนสะพานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานตัวนี้นะคะ สะพานไม้ไผ่นะคะ มาเที่ยวมาเดินชมก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคน ก็มีบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นป่า เป็นป่านะคะ นี่แล้วเราก็จะ วนไปหานกสวยที่สุดนะคะ ธรรมชาติสวยที่สุดแล้วจะมีนกด้วยธรรมชาติจะ เต็มธรรมชาติ ต้องมีนกนะคะ นี่เสียงปลา เราซูมไว้เนาะ สวยงามนะทุกคน สวยงามบรรยากาศเขาดีมากๆเลยจริงๆ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปน้องส้มให้จบ เพราะว่าธรรมชาติสวยจริงๆค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับดูเนาะ นะคะ ขอบคุณจ้า